สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตามรอยความอร่อยของครัวคุณต๋อย โหลงโต้งหรือเหลาโต้งวันนี้ตามมาชิมถึงที่เลยนะครับ คนแน่นมากครับ ความอร่อยนี้อดไม่ได้ครับ ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานียังไงต้องมาแวะมาชิมนะฮะ เขาบอกว่าให้ปรุงไม่ต้องปรุงเลยครับ รายการครัวคุณต๋อยเราอยู่ทั่วประเทศนะ ไปที่จังหวัดไหนก็มีนะครับ ลองดูฮะอาหาร เหล่าโต้งนี่ทานกับข้าวนะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านยกเข่ง คำว่ายกเข่งนะฮะปักหมุดมาเลยครับ เจอแน่นอน เหล่าโต้งนี่จบไปฮะ บุ้ง ต้องบอกว่าบุ้งไต่ลาว เป็นเมนูคล้ายๆกับ มีเส้นหมี่แล้วก็มีเครื่องปรุง น่าจะเป็นสูตร จีนนะครับ แถวภูเก็ตเราจะเห็นมีแถวนราธิวาสแถวปัตตานีจะมีกินฮะแต่นี่ของ สุราษฎร์ธานี เราเรียกว่าบุ้งไต่ลาวภาษาทางภาษาใต้นะครับ น่ากินมากฮะ เดี๋ยวผมจะชิมกุ้งทอดนะครับ กุ้งทอดนะฮะ ไม่ต้องปรุง นะครับไม่ต้องปรุง ทุกอย่างอร่อยฮะ กำลังเคี้ยวครับกุ้งตัวใหญ่ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือหมูสะเต๊ะ ถ้ามายกเข่งแล้วไม่กินหมูสะเต๊ะนี่ไม่ถึงนะครับ หนีจากกรุงเทพมาก็ต้องมากิน นะฮะ หมูสะเต๊ะ เนื้อนุ่ม หอมเครื่องเทศ อร่อยครับท่านผู้ชมฮะ ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อย่าลืมนะครับ หาเลยครับครัวคุณต๋อยมีของอร่อยอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ เอาละครับยกเข่งขอบคุณมากจังหวัดสุราษฎร์ธานี